ช่วงสุดท้ายกับช่วงโปรช็อปในวันนี้นะคะ โปรเชนและโปรนบเอาอีกแล้วยังจะคงเกี่ยวมือกันไปอยู่
ครับผม เกี่ยวมือนะครับผม
เอาอะไรมาฝากคุณผู้ชมกับเราในวันนี้คะ
คือมีหลายคนนะครับถามเข้ามามากเลยว่าไม้กอล์ฟของญี่ปุ่นและไม้กอล์ฟของอเมริกาเนี่ยแตกต่างกันยังไงนะครับบางคนบอกว่าถ้านักกอล์ฟเอเชียควรซื้อไม้กอล์ฟของญี่ปุ่นสิใช่เพราะว่าเหมาะกับคนเอเชียนะครับวันนี้เราจะไปแถลงไขกันนะครับว่าทำไมถึงเป็นแบบนั้นครับผม
อืมอ่ะอ่ะอ่ะ ญี่ปุ่นอ่า ค่ะ มันจริงเปล่าอืมได้เลยค่ะ ถ้างั้นอยากรู้คำตอบแล้วไปดูเลยค่ะ
ช่วง Pro Shop ในวันนี้ครับเราอยู่ที่สนามกอล์ฟ All Star
ครับผม
อยู่ที่หน้าร้าน The Swing Factory ครับวันนี้ผมอยู่กับโปรเชนนะซึ่งเราสองคนอยู่ด้วยกันเนี่ย
ครับผม
นะส่วนใหญ่จะเป็นช่วง Pro Shop
ครับผม
ถ้าไม่มีสินค้าอะไรมานำเสนอเทรนด์นักเรียนนำเสนอก็ต้องมีเรื่องที่น่าสนใจที่ท่านนักกอล์ฟเนี่ยสามารถนำไปใช้ได้วันนี้เป็นเรื่องเกี่ยวกับอะไรครับ
ครับผม วันนี้ครับคือต้องเกริ่นก่อนนะครับปนบว่ามีรุ่นพี่ผมคนหนึ่ง
อืม
มาถามผมว่าเนี่ยเวลาจะซื้อไม้กอล์ฟเนี่ยเขาบอกว่า
ครับ อืม
คนเอเชียแบบเราควรซื้อไม้ยี่ห้อที่เป็นแบรนด์ของเอเชียหรือว่า
อืม อืม
แบรนด์ญี่ปุ่นอะไรพวกนี้นะครับ
อืมอืมอืม
ไม่ควรซื้อไม้ในตระกูลยุโรปเพราะว่าไม่เหมาะกับเรา
ทำไม เออนั่นสิ
อ่า ผมก็เลยลองไปดูนะครับว่าทำไมถึงไม่เหมาะแล้วมันแตกต่างกันยังไงแล้วเขาบอกว่าไม้ญี่ปุ่นตีดีกว่าไม้ยุโรปจริงๆหรือไม้อเมริกาจริงๆ
อืม อืม อ่า เราคิดเอง
อ่าเดี๋ยวคิดเองนะแต่ผมก็ลองมาดูลองวิจัยดูนะครับก็เลยปรากฏว่าพบว่า
อืม ครับ อืม
ไม้ญี่ปุ่นนะครับจะมีสิ่งหนึ่งที่ไม่เหมือนไม้ยุโรป
อืม
สิ่งเดียวเลยนะครับนบคือ
ครับ
lie angle
อ๋อ
lie angle คืออะไรครับนบ lie angle คือการแนบของเหล็กนะครับสังเกตนะครับนบ
ครับ อืม
ถ้าเราเป็นคนที่มีรูปร่างไม่สูงมากอย่างคนเอเชียเนี่ย
อืม อืม
แล้วถ้าเราจะตัวเล็กใช่ไหมครับเราก็จะจับ
ครับ
grip ค่อนข้างต่ำผมนบลองสังเกตดูนะครับว่าถ้าผมตั้งเหล็กเนี่ยให้ก้นเนี่ยราบกับพื้นนะครับสังเกตว่า ตัวปากกาเนี่ยจะชี้ไปที่เป้าหมายครับตามที่ผมเล็งแต่ว่าถ้าผมทำปลายให้กระดกขึ้นมาเพียงเล็กน้อย โดยที่ผมไม่ได้ไปบิดเหล็กอะไรเหล็กเลยนะครับสังเกตว่าปลายปากกาเนี่ยจะชี้ไปทางซ้ายแล้วเพราะฉะนั้นนะครับการที่ ปลายกระดกปลายเหล็กกระดกนะครับก็สามารถทำให้เราตีออกซ้ายได้ง่ายๆเลยครับผม
ก็คือว่าก้านเนี่ยเวลาเราเซตเนี่ยก้านก้านจะระนาบ
ครับผม ครับผม
แบนกว่า
ใช่แล้วครับผมถ้าเป็นไม้เอเชียเนี่ยจะทำมาให้ระนาบเหมาะกับคนเอเชียมากกว่าเพราะว่าไม้ยุโรปเนี่ยเขาทำมา
อ่า อืม อ๋อ อืม
fitting มาเนี่ยสำหรับคนที่สูงประมาณหกฟุตหรือหนึ่งร้อยแปดสิบ
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยคนเอเชียส่วนมากไม่ถึงนะอย่างเราเนี่ยผมก็ร้อยเจ็ดสิบห้า
อืมเจ็ดสิบกว่าๆอ่า
ร้อยเจ็ดสิบสองร้อยเจ็ดสิบสาม
ครับ
อะไรพวกนี้ไปเล่นไม้ยุโรปแล้วก็ไม่ค่อยเหมาะเท่าไหร่
อืม
เพราะฉะนั้นคนก็เลยมักเชื่อกันว่าไม้ญี่ปุ่นหรือไม้เอเชียเนี่ยแบรนด์เหล่านี้นะครับจะทำให้เราสามารถมี
อ๋อ อืม อืม
lie angle ได้ค่อนข้างดีหน่อย
อืม อ๋อ
เดี๋ยวผมสังเกตง่ายๆผมพบว่า
ครับ อืม
ทำไม lie angle ถึงมีผลถ้าผมลองเอาเหล็กขึ้นมาอย่างนี้นะครับท่านผู้ชมแล้วผมลองแปะไปตรงๆเนี่ยเอาปากกาแปะไว้
ครับ อ่า นี่เปรียบเสมือนเป็นวิถีลูก
ใช่ครับเปรียบเสมือนวิถีลูกถ้าเราจดหน้าไม้ที่ราบไปกับพื้นเนี่ย
ครับ ครับ
ผมสังเกตว่า ตรงปลายปากกาเนี่ยจะชี้ไปที่เป้าแต่สังเกตถ้าไม้แหงนขึ้นมาเพียงเล็กน้อยพนบ
อืม อ่า ครับ อือฮึ
สังเกตว่าเนี่ยชี้ไปทางซ้ายแล้วโดยที่เราไม่รู้ตัว
อ๋อ โอ้ อันนี้นี่ผมไม่เคยทราบมาก่อนเลยนะเนี่ยอืม
ครับผม สังเกตเนี่ยพอเรา
ครับ
ผมไม่ได้ทำอะไรนะ ผมแค่เอาไม้ลงมาปกติ
อืม
ชี้ไปทางซ้ายแล้วเพราะฉะนั้นคนที่จดไม้กระเดิดขึ้นมาเนี่ย
อืม ครับ
ก็จะมีวิถีลูกค่อนข้างซ้ายหรือว่าตี draw แรกๆเลยพนบที่ผมมาใช้ไม้ยุโรปเนี่ยผมค่อนข้างจดกระเดินนิดนึง
อืม ครับ อืม อืม
แล้วผมก็ลองไปตีดูช่วงนั้นเนี่ยตี
อืม
draw มากหรือตีรวบเลยทีเดียว
อืม ครับ
ก็เลยศึกษาดูว่าจะทำยังไง
อืม
เพราะฉะนั้นคนตีไม้ยุโรปจะทำยังไงล่ะถ้าคนเอเชียมาตี
อืม ครับ อืม
ง่ายๆพนบ
อืม
ไปดัด lie เอา
ดัด lie angle
ดัด lie angle ตามร้าน
อืม
fitting ทั่วไปก็มีนะครับ
ครับ
lie angle แต่ว่าพนบมันจะมีเหล็กอยู่ สอง แบบคือเหล็ก
อืม
cast กับเหล็ก forged
ครับ อืม
เหล็ก cast นะครับก็จะดัดได้ไม่ค่อยมากเท่าไหร่
เพราะว่าเหล็ก cast จะเป็นเหล็กค่อนข้างแข็ง
ใช่ครับเหล็กค่อนข้างแข็งดัดได้ไม่เยอะใช่ครับแต่ว่าในชุดนี้ที่ผมใช้เนี่ยเหล็ก
ดัด ดัดแล้วจะหักได้ ครับ
cast แต่ว่าก็ดัดได้ถึง สองถึงสาม องศา
อืม ครับ
ตอนนี้ก็ดัดมาพอดีแล้ว เพราะฉะนั้นไม้ชุดนี้จะเป็นไนกี้แต่ว่าเป็นไม้ยุโรปนะครับแต่ว่าเป็นไม้ของอเมริกา
อ๋อ ครับ
แต่ว่าก็พอดัดปุ๊บเนี่ยก็มาเป็นเหมือนไม้
อืม อืม
เอเชียไม้ญี่ปุ่นที่เขาบอกกันว่า
อืม
lie angle พอดี
อ๋อ ดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าใช้ใช้ไม้อ่าไม่ใช่สเปคเอเชีย
ครับผม
เป็นสเปคเมืองนอก เป็นสเปคฝรั่งอะนะครับ
ครับผม
ต้องก็ต้องดูด้วยว่าเหล็กเหล็กชุดนั้นเนี่ยเป็นเหล็กอะไร
อืม ใช่ครับ cast เนี่ยดัดได้แต่ดัดไม่มาก
นะ ก็ต้องต้องดูว่า cast ยี่ห้อไหนนะแต่ถ้าเกิดว่าเป็น
ครับผม
forged เนี่ยดัดได้หมด
ดัดได้เยอะเลยทีเดียวครับผม
อืม
ถ้าเป็น forged หรือว่าเป็นเหล็กที่ค่อนข้างนุ่มนะก็จะดัดได้
ครับ อืม
คือคุณซื้ออะไรยุโรปอันไหนก็ได้นะครับแล้วก็ไปดัดลายเพราะฉะนั้นก็ควรตัดให้เป็นมาตรฐานของเหล็กแต่ละเหล็กนะผมว่า
อืม อืม แต่ถ้าถ้าตัดก็จะมีข้อเสียคือถ้าตัดเนี่ย swing weight ก็จะหายไปอีก
ใช่ถูกต้องครับก็อาจจะต้องทำน้ำหนักกันอีกทีหนึ่งใช่ครับ
นะก็ต้องมามา adjust อืม ดังนั้นถ้าเกิดว่าซื้อชุดที่เป็นชุดญี่ปุ่นเลยนะแล้วความยาวเหมาะสม
ครับผม
lie angle เหมาะสม
ครับผม
ก็ไม่ต้องดัดอะไรอันนั้นก็คือจะจะเข้าสเปครูปร่างคนเอเชียแล้วแต่ว่าถ้าเกิดว่าท่านไม่ชอบไม้ญี่ปุ่นเลยตีแล้วนุ่มไปตีแล้ว
ครับผม ถูกต้องครับคุณนพ อืม
control ทิศทางไม่ได้
ครับผม
ก็ไปซื้อไม้ที่เป็นไม้ทางฝั่งอเมริกา
ใช่ครับผม
นะแต่ก็ต้องมาดูดูในรายละเอียดลงอีกนิดนึง
ใช่ก็ง่ายๆคุณนพผมแนะนำว่าเวลาเราไปซื้อเหล็กเนี่ยเราลองเอาเหล็กมาจดดูแล้วลองจับเหมือนเวลาเราจะตีเลยนะ
อืม ครับ อ่า ครับ
ลองดูว่าหัวของเหล็กเนี่ยมันกระเดิดขึ้นมาหรือเปล่า ถ้ามันกระเดิดขึ้นมาเนี่ย
อืม ครับ
แล้วคุณอยากได้ชุดนั้นนะ
อืม
คุณก็ซื้อมาคุณเอาไปดัดลายเอา
อื ม
หรือคุณลองศึกษาก่อนก็ได้ว่าชุดนี้สามารถ
ครับ อืม
ดัดลายได้อีกกี่องศา
อืม
อ่า
นะ นั่นก็เป็นวิธีการเลือกไม้นะ อีกวิธีหนึ่งในเรื่องของ
ครับผม
lie angle เนี่ยที่ผู้เชนบอกเนี่ยถ้าถ้ากระดกขึ้นมาหรือว่ากดลงไปเนี่ย
ครับผม
เพิ่งรู้นะว่ามีผลต่อทิศทางค่อนข้างเยอะ
ใช่ครับคุณนพถือว่าเยอะมากเลยนะ
อืม
ถ้าเป็นร้าน fitting เนี่ยเขาจะมีคล้ายๆแบบนี้เป็นแบบทำให้เราหลงกลหรือว่าหลงเชื่อเขา
อืม ครับ อ่า
เพราะว่าจริงๆก้านเหล็กเนี่ยจะยาวออกมาเลย
ครับ
แล้วเขาลองให้ดูว่าถ้ากระเดิดเพียงนิดเดียวเนี่ย
ครับ ไปเยอะเลย
ไปเยอะมาก ไปเยอะถึงสิบยี่สิบหลาเลยก็มีครับผม
อืม อืม ดังนั้นก็เป็นเรื่องของ lie angle ที่ต้องเหมาะสมกับวงสวิงกับรูปร่างของเรา
ถูกต้องครับผม
และอีกอย่างนะผู้ชมผมขอเสริมหน่อย ถ้าเกิดว่า
ครับผม
เราใช้เหล็กที่มี lie angle ที่ไม่ที่ไม่เหมาะสมเนี่ย
ครับผม
นอกจากจะตีไม่ตรงแล้วเนี่ย อาจจะทำให้วงสวิงเสียด้วย
อืม ถูกต้อง
นะ เพราะว่าเราไปดัดตอน downswing ดัดไปดัดมา
ใช่
อ้าว พอกลับมาใช้ชุดเหล็กที่เหมาะสมตีไม่ได้ละ
ใช่ใช่ครับผม
นะ
บางทีเนี่ยดัดไปจนระบวงเราเพี้ยนไปเลยก็มี
อืม นะครับนั่นก็เป็นส่วนสำคัญของอุปกรณ์ที่มีผลต่อวงสวิงต่อสกอร์ของเรานะถึงแม้อุปกรณ์จะไม่ไม่ได้มีผล
อืม ครับผม อืม
ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะแต่ผมให้ให้คะแนนอุปกรณ์เนี่ยประมาณ
ครับผม
สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะ
ใช่แล้วถูกต้องครับผม
นะ ก็ต้องเลือกอุปกรณ์ให้ดีนะครับ ย้ำกันอีกครั้ง
ครับผม
นะถ้าเกิดว่าเลือกได้เลือกไม้ญี่ปุ่นแต่ถ้าไม่ชอบจริงๆ
อืม ครับผม <laughs> แต่ว่าอย่างผมเนี่ยเป็นไม้อเมริกาแต่ว่าด้วยความที่ชอบไม้ในสไตล์นี้ก็เอาไปดัดลายเอาครับผม
อ่า <laughs> อืม ครับ อืม อืมก็ไปดัดลายเอาอย่างโปรเชนนะครับก็เป็นสองทางเลือกนะครับที่ท่านนักกอล์ฟสามารถลองไปศึกษาดู
อืม ครับผม อืม
นะเป็นข้อคิดง่ายๆเป็นวิธีการเลือกไม้ง่ายๆนะครับและนั่นคือทั้งหมดในช่วง
ถูกต้องครับผม
Pro Shop ของรายการ Club Eighteen ในวันนี้ครับ
อ่ะก็ได้ไขข้อสงสัยกันไปแล้วนะคะใครที่คิดว่าตัวเองเนี่ยเหมาะสมกับกอล์ฟไม้กอล์ฟแบบไหนก็ไปหาซื้อกันได้ให้เหมาะกับตัวเองจะได้ตีแล้วแบบรู้สึกว่าเอ้ยมั่นใจตีแล้วฝีมือดีอย่างนี้เนาะ
ครับผม ครับผม ใช่ครับถ้าใครมีไม้ที่คิดว่าไม่เหมาะกับเรานะครับก็ไปที่ร้าน
ค่ะ
fitting เนี่ยไปดัดลายและดัดองศาออกมานะครับก็ทำให้เหมาะกับเราได้ไม่อาจจะไม่ต้องเลือกว่าเราต้องไปใช้แบรนด์ญี่ปุ่นอย่างเดียว
อืม ค่ะ อืมบางทีมัน strict เราเกินไปเนาะอาจจะใช้แบรนด์ของทางยุโรปทางอเมริกาก็ได้เนาะ
ใช่ครับผม ใช่ครับผมแล้วก็ไปดัดลายร้าน fitting เนี่ยทำได้หมด
ได้เลย